นาวาใส่รองเท้านะ จะไปเตะบอลใช่ไหมครับลูก ทูรองเท้าสีแดงสวยมากเลย เท่เนาะ เท้าสีแดงเลย ว้าว เนี่ย ได้บอล เอาแล้ว ได้บอลลูกละ 25 บาทมาจากตลาดป้าป๋ากับนาวาจะไปเตะบอลเล่นกัน แล้วพ่อกับลูก โอ้มันเตะอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้มันล่มแล้วนี่ โอ้ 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 มาเตะมาอู้นี่เป็นโกให้แล้วนี่อู้ใกล้แล้วใกล้ไปถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อู้ เข้าไปเรียบร้อยแล้วอู้ อู้เกือบเข้าแล้วว่ะเกือบเข้าแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ลูก
ไม่เข้าไม่เข้าแน่ๆเลย
เอาไปเตะไปเตะไปเรื่อยๆ อู้เฉียดนิดเดียว
วันมองครับ ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้เตะยังไงให้มันตรง Yes
อีกนิดนึงอีกนิดนึงลูก เรียบร้อย Give me five โอ้
This rock is
พร้อมยัง พร้อมยังเตะแล้วนะเตะแล้วนะเตะแล้วนะ โอ้
เข้าไหม เข้าไหม เตะขึ้นเลย
เตะขึ้นมา
โอ้โห ไปไกลเลย หมูไปเก็บบอลมาแล้วครับ
ไปแล้วนะ เลี้ยงมาด้วยความเร็วมาก
มาแล้ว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 ใกล้แล้ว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  ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
One two
ไม่เข้า
เก่งมากเลย
เก่งมากเลย
อ่ะไป มา อุ้มอู้ชนเสานิดเดียว เอาใหม่
เตะด้านข้างด้วย ข้างยืนป้าป๋าต้องยืนฝั่งนี้ยืน
วิ่งไปตั้ง โอเคปะ วู วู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  โอ้ย อีกทีนึง เรียบร้อย เรียบร้อย
โด่งเลยนะ
นาวารอรับดีๆนะ โอเค ไม่เข้าว่ะ ป๋าเตะไม่เข้าเลย
นี่โกนี่
โกตัวนี้
หาดูใหม่นะ
โกเหนียวนะ โกเหนียวนะ นี่ โกเหนียวมาก กินมีไฟหน่อย นี่ โอ้ ไฟแรงไปหน่อย นี่ โกเตะออกมาเลยโก นี่ เป็นไง
More time.
เป็นไง เป็นไง ไม่เข้าเลย
ไปเอาฟุตบอลให้หน่อย
นักฟุตบอลตั้งหลักไกลมาก มาวิ่งมาวิ่งมา เอ้ย เอามาอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อย เข้าโกใหญ่เลย